Move on ไวได้พระเอกคอยดามใจ ปราง-กัญญ์ณรัณหลังวิวาห์ล่มคนลุ้นเป็นแฟนปั้นจันเหมาะสมโสดทั้งคู่ กลับมาครองตัวสถานะโสดอีกครั้งสำหรับนางเอกสาวปราง-กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกลหรือที่ทุกคนจะรู้จักเธอในบทบาทแม่หญิงจันวาด หลังก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวดัง ปิดฉาก เลิกรากับอดีตหวานแรปเปอร์หนุ่มโต้ง 2P ปัจจุบันสาวปรางก็ move on ใช้ชีวิตแฮปปี้อยู่กับเพื่อนกับครอบครัว และล่าสุดสาวปรางก็สร้างความฮือฮาอีกครั้ง กับลุคปังๆ all black อวดหุ่นสุดปังสาดออร่าความสวยสะพรั่งที่เป๊ะไร้ที่ติ ทำเอาเพื่อนๆดาราคนบันเทิงและแฟนๆกดไลค์คอมเมนต์รัวๆหลายคนก็แอบเป็นห่วงไม่ได้เพราะสาวปรางดูผอมลงไปหรือเปล่าอยากให้นางเอกสาวพักผ่อนทานข้าวเยอะๆเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆหวีดหนักมากเมื่อคู่ซี้พี่น้องนักแสดงที่เพิ่งโสดหมาดๆอย่างปั้นจั่นปรมะอิ่มอโนไทย และปราง-กัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกลได้โคจรมาเจอกันอีกครั้งในละครเรื่องสายลับลิปกลอสโดยล่าสุดปราง-กัญญ์ณรัณก็ได้เผยภาพน่ารักร่วมเฟรมกับปั้นจั่นซึ่งแต่งตัวมาในธีมเดียวกันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่าสายลับลิปกลอสจะมาแต่งตัวเหมือนกันไปอีก ทางด้านปั้นจั่นปรมะเองก็เผยภาพคู่กับสาวปรางกลางอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นเดียวกันพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า น้องรักรักมากทำเอาสาวปรางก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า รักหนูให้มาก จากนั้นปั้นจั่นก็เข้ามาตอบกลับแบบแซวอีกครั้งว่าพอแล้วเราอะแบ่งให้คนอื่นเขาบ้าง งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์จิ้นกระจายเชียร์ให้เป็นคู่จริงกันอย่างท่วมท้นอาทิแอบเชียร์แอบลุ้นมานานค่ะแม่หญิงจันวาดและพ่อขุนเรือง โสดทั้งคู่จิ้นจิ้นจิ้นแม่จันวาดพ่อขุนเรืองได้อยู่นะคะ ปั้นกับปรางชื่อก็ปอปลาเหมือนกันชอบคู่นี้จิ้นตั้งแต่แม่หญิงปันวาดอ้าวโสดคู่ด้วยเป็นต้น ซึ่งต้องบอกว่าปรางปั้นจันถ่ายรูปด้วยกันมีความน่ารักเป็นธรรมชาติกันทั้งคู่เห็นถึงความสนิทของทั้งคู่แถมยังบังเอิญแต่งตัวใส่เสื้อขาวและกางเกงยีนส์เหมือนกันไปอีกแม้สถานะของทั้งคู่ที่เป็นแค่พี่น้องแต่ใต้โพสต์ของทั้งคู่ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เชียร์กันเยอะมาก